มันมีเรื่องสยองขวัญไหม ระหว่างรอ มีเรื่องเล่าไหมไม่มีหรอ
ไม่มีเหรอ เรื่องเล่า
ใช่ ถ้าไม่มีเดี๋ยวกูมีเรื่องเล่าให้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เยดเค
อ่า
จัดมาจัดมาจัดมา
เรื่องนี้เป็นเรื่องไทยๆเลย โอ๊ยแป๊บนึง <laughs> คันจมูก
จัดไป
อยู่ไหนวะโอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมร้าง ไม่เชิงไม่ใช่โรงแรมร้างเป็นโรงแรมปริศนา
อืม
มี เขาเรียกว่าคนนี้เขาเป็น เรียกว่าอะไรศิลปิน
อืมเป็นศิลปิน
อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นศิลปินเมื่อคืนเป็นเล่นคอนเสิร์ต
อืมฮึ
แล้วตอนนี้เพิ่งกลับ จริงๆเขาไม่อยากกลับหรอกแต่เขายังอยากอยู่ต่อนะแต่ที่ต้องกลับเพราะอยู่ไม่ได้จริง
อ่าฮะ โอเค
ๆเมื่อคืนเขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ผับผับหนึ่ง
อ่าฮะ
จังหวัด
ว่าไป
อ่า
กำแพงเพชรเล่นเสร็จตอนตีหนึ่งครึ่ง
อ๋อ
อืม
เอ้ยด้วยความเหนื่อยล้าและกลิ่นตัวเหม็นหึ่งอ่ะเอ้ยเลยรีบบึ่งรถกลับจะไปอาบน้ำที่โรงแรม
อืม
อ๋อ แบบว่า
โรงแรมแห่งเนี้ยค่อนข้างเก่าแก่เลยเว้ย
กำลังพาถิ่นเลย อืม
อยู่ไม่ห่างจากวัดร้าง
โอ้ยค่อนข้างน่ากลัวเนี่ย
แถมได้ยินเสียงตุ๊กแก น่าจะเก่ากว่า 10 ปีคิดว่าน่าจะขาดคนดูแลแต่ที่แน่ๆของทุกอย่างมันเก่าเหลือเกินเว้ย
โอ้ได้ยินเสียงตุ๊กแก อืม โอ้
อืม
ย
คล้องจองเหมือนกันนะ
ใช่ว่างั้นแหละ
เออ
คนเล่าเลยคล้องจองเหมือนกันนะเราเนี่ย
เออ เขาเดินในโรงแรมด้วยความหดหู่เงียบสงัดและวังเวงทำให้ขนลุกซู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่าเพื่อนมาเริ่มเดินเพลงละ
เฮ้ยไอ้นี่ไงมันเป็นจังหวะไงแบบ
ค่อยๆเล่าค่อยๆเล่าใจเย็นใจเย็น
ไอ้เขาเดินในโรงแรมอ่ะเออด้วยความหดหู่
อ๋อจะได้เป็นจังหวะ อ๋อ
มันเงียบสงัดและวังเวงอ่ะมันทำให้ขนลุกซู่
อ่าอ่า
อุ้ย
และเขาหันไปเหลียวไปเห็นรูปภาพเก่าเว้ยที่หน้าลึกแขวนอยู่ เขาร้องเลยว่าอู้หูภาพโบราณมากเลย
อืม
อือหือ
แสดงว่าเป็นภาพ
ก็อู้หู
โบราณ
ใช่
กันเลยนะ
มันโบราณมากถึงกับคำว่าอู้หูน่าจะมีฝุ่นเกาะ
ภาพขาวดำอะไรประมาณนี้
เขารีบกดลิฟต์ แล้วลิฟต์ก็เปิดทันที ขึ้นลิฟต์และจากนั้นก็กดชั้น7อย่างด่วนจี
อืม
อืม ห้องที่จองไว้อยู่ชั้นเจ็ด
อากาศในลิฟต์อะ แสนอับชื้นเต็มที่ถึงชั้น7พอดีเขาก็รีบเข้าห้องทันใด
อืม
เขาอะถอดเสื้อผ้าและอาบน้ำอย่างไว สระผมและเอาสบู่มาถูตัวขัดขี้ไคล อาบน้ำเสร็จก็เช็ดตัวด้วยความสบายใจ พรุ่งนี้เที่ยงเมื่อไหร่จะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพ
จบไป ต่อ
พอเสร็จภารกิจต่างๆเขาก็ปิดไฟนอน
อืมเพราะว่าเปิดไฟนอนไม่ได้
แอร์ในห้องเย็นฉ่ำ มันช่วยดับความร้อน
ช่วยดับความร้อน
ใช่
อืม
พอหลับได้ไม่นาน
กูเริ่มจับทางได้อยู่
พอหลับได้ไม่นาน คือดันไปฝันเรื่องหลอนอะ
เฮ้ย
อุ้ย
ได้ยินเสียงหมาหอนอะในความฝันอะ
เรื่องอะไรครับ
ฝันเห็นอะไร
เฮ้ยเขาก็ตื่นมาเขาคิดว่า ฝันก็คือฝันมันเป็นแค่ความฝันเว้ย
อ๋อ
ม
เขา ตื่นสะดุ้งขึ้นทันทีเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์เว้ย
เฮ้ยอะไรวะ
คือฝักบัวในห้องน้ำอ่ะมันดันไหลดังไหลดังลั่นอ่ะเว้ยเข้าใจปะ
เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยต้อง
เขาก็
โอ้โฮน้ำตา
เข้า
คิดนะใครกันนะ
ไหลเลยครับ
ผมนอนคนเดียวนี่หว่า
แล้วเขาเดินเข้าไปดูไหมครับ
เหี้ยกำลัง เซ็งเลยกำลังลุ้นเลยเหี้ยฆาตกรรีบกดแล้วเราต้องไอ้นั่นละ
เดี๋ยวไปต่อ part ต่อให้ เราต้องเล่นต่อแล้ว ให้ ฝักบัวในห้องน้ำเขาอ่ะมัน เกิดมีแบบเสียงน้ำหยดออกมาใช่ไหม เขาก็คิดว่าใครกันนะเขานอนคนเดียวนี่หว่านะ
ต่อต่อ
เขาลุกทันทีแล้วตรงไปที่ห้องน้ำ
โอ้โฮแล้วเป็นไงครับ
เวลาตอนนั้นสักประมาณตี 3
โอ้โฮตี 3
พอไปถึงห้องน้ำ หัวใจของเขาก็เต้นตูมตาม
อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เพราะพื้นในห้องน้ำมันแห้งสนิทเขาตกใจ
เฮ้ย
เขาก็สะดุ้งเลยอะไรกันวะ
บ้า เสียงเออเสียงอะไรอะ
หรือว่าผมหูฝาด เขารู้สึกไม่ดีใจมันแป้วฉี่จะลาด
โอ้โฮ
เขาเลยรีบข่มตานอนเมื่อมีอาการขี้ขลาด เอาผ้าห่มมาคลุมโปงเมื่อไหร่จะเช้าสักที
เหี้ย อืม เออคนมันกลัวอะนะ
ใช่คนมันกลัว ฮึดใจเดียว เขาได้กลิ่นเหม็นเน่า เหม็นกลิ่นซากสัตว์เหม็นเน่าซากเก่า
อืม
ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเขาเริ่มเปลี่ยวเริ่มเหงาเปิดไฟหาซาก
เฮ้ย
โอ้โฮ
เน่าแต่ก็ไม่เจอต้นต่อ
เฮ้ย
โอ้โฮแล้วกลิ่นมันมาจากไหน
เขา เขาสอดสายสายตา ไปที่ประตูและหน้าต่าง ก็เห็นผู้หญิงชุดขาวผมยาว
โอ้โฮ
ลางหลาย
เชี่ยขนลุกเลยขนลุกเลย
โอ้โฮ
เฮ้ยแต่เขาอยู่ชั้น 7 เว้ยเขาอยู่ชั้น7
ท่านผู้ชมครับถ้าเห็นกล้องผมตอนนี้ขนลุกเลยครับ
เขาอยู่ชั้น7
เฮ้ยอยู่ชั้น7
ใช่แต่เธอมาลอย
แต่เขาอยู่ชั้น 7
เธอมาลอยผ่านหน้าต่าง
เขาอยู่แต่เห็นเนี่ยโอ้โฮ
แล้วภาพเธอก็เลือนลางจางหายไปกับตา
โอ้โฮ
เขาลุกทันทีด้วยความเร็วสุดเหวี่ยงด้วยความตกใจเกือบหัวทิ่มตกเตียง
กลัวเนี่ย โอ้โฮ
<laughs> น่ากลัววะอันนี้เขาตกเตียงปุ๊บพอเห็น
ไม่เป็นไรเริ่มมาเป็นจังหวะแล้ว
พอเขามองไปที่หน้าต่างเว้ย ออกไปไม่มีระเบียง
โอ้โฮ
เพียงแค่นั้นแหละประสาทกินทันที
อื้อฮือ
เขาไม่ไหวแล้วเขาเลยเปิดไฟนอนให้มันสว่างอะไว้เพราะว่า
เหี้ย อะฮะๆ
ไว้ให้ดับความหลอน
โอ้โฮ
เขาไม่รู้จะทำยังไงเลยท่องคาถาชินบัญชรสวดมนต์ขอพรให้พระคุ้มครอง เขาท่องนี้พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยผมด้วยครับผมสวดไม่ทันไรอยู่ดีๆไฟก็ดับ
โอ้โฮ
เฮ้ยไฟดับได้ไงวะ
เขาหลับ ไม่ลงแล้วเขาอยากจะบ้าตาย
น่ากลัวนะเนี่ย
เธอคนนั้นทำให้เราหัวใจแทบวาย
อือฮึ
และเขาก็ได้ยินเสียงครวญครางเสียงผู้หญิงร่ำไห้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะนั่งอยู่ปลายเตียงผมเอง
เฮ้ยมาจากไหนวะ
โอ้โฮ
และเขาก็ท่องนะโมตัสสะภะคะวะโต เธอจ้องมาที่ผมเบ้าตาของเธอลึกโบ
โอ้โฮ น่ากลัวเนี่ย
เอาแล้วเหี้ยเขาจะรอดไหมเนี่ย
เขาก็ขยับตัวไม่ได้เขาก็ขยับตัวไม่ได้คล้ายว่าโดนล่ามโซ่
อื้อฮือ
เขาก็สวดมนต์พุทโธเมื่อไหร่จะเช้าสักที
กลัวมากเลย
แล้วจากนั้นเขาก็มาตั้งสติกับตัวเองทีว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกัน
เดี๋ยวเราเนี่ยเจอแล้ว ตึงมือกัน
เสียงที่ได้ยินมันน่ากลัวจนตัวสั่น กลิ่นที่ได้รับมันคือกลิ่นอะไรนั่น เรื่องจริงหรือความฝันภาพปัญญาติดตา นี่แหละนี่คือ บทความเรื่องเล่าจากศิลปินท่านหนึ่งนะครับที่เอามาเล่าออกมา
ชื่อว่า
ใครวะต้องคือต้องลองเห็นหน้าสักครั้งบ้าจริง
มันเรื่องเก่าแล้วใครอาจจะไม่เคยได้ยินแต่แบบเรื่องนี้ดังเรื่องนี้ดัง
อ๋อ ดังจริงดังจริง
<laughs>
เฉีย
น่ากลัวน่ากลัวสุดยอดเลย